ค่ะวันนี้หนูมาที่ไหน
จะมาซื้ออะไรคะ
มาซื้อรองเท้าสเก็ตค่ะ
อ่าอยู่ตรงไหนคะ ไปเร็ว ชี้ให้ดูหน่อยสิคะตรงไหน
อยู่ตรงนี้ค่ะ
เอาสีไหนคะ
เอาสีนี้
อันนี้มันไม่ใช่รองเท้าเดินนะ เวลาเราสวมเข้าไปแล้วเราห้ามเดินอย่างนี้นะ มันจะล้ม ยืนเฉยๆนิ่งๆไว้อย่าขยับ สวมเข้ามา ห้ามขยับเลยนะ โอเคอ่ะ อ่าเขย่ากลับหลังมันก็เลยถอยหลังเป็นตัวเอง ปลายเท้าแล้วปลายเท้าครึ่งเดียว เขย่านิดนึงเขย่าเบาๆ อ่านี่เห็นไหมยืนได้แล้วไม่ล้มละ ถ้าจะเดินหน้าก็ทำเป็นตัว วี ครึ่งเดียวนะเบาๆเออเออโอเคพอแล้วก็รอก่อน พอมันห่างก็ยกเข้าไปหากัน ข้างไหนก็ได้เออ อ่า พอมันเริ่มห่างก็ยกเข้าไปหากัน เออ ยกเข้าไปเลยยกเข้าไปเลย ถ้ามันถอยหลังเราไม่ต้องตกใจนะแค่เท้ามันแบบไปข้างหลังเฉยๆเราก็แค่ ปล่อยเท้านิดนึงมันก็หยุดละ อ่า
ได้ไหมคะ